I walk the fire with you.
สวัสดีครับ วันนี้กับช่องเลมอนเตอร์หัวนะครับ วันนี้เราจะมาขับรถกัน เฮ้ย นาย อย่ามาที่นี่ ที่นี่มันเป็นซอมบี้ เดี๋ยวนะ หนูไฟ แล้วเจอกับเหตุการณ์บ้าอีกแล้ว ไม่ ไปแล้วต้องรีบหนี เดี๋ยว เหมยมาได้ยังไง จอยมาตอนไหน ลงไปเลยยูฮูเฮ้ยนั่นมันซอมบี้อะไรน่ะ เราจะไปพลาดไหม ไม่รู้สิ ไปเลย ไม่ถึงฟิวไปแล้วโอ้เอือไปก่อน First Blood โอ้โห จบแล้ว ไปลองรถคันต่อไปดีกว่า ไป Hot Rod เราต้องลงไปจนกว่าจะได้ ไป Hot Rod ไปเลยฟิวไปแล้ว Hot Rod เราจะไปเพราะเอ้ยเธอนั้นไม่เป็นซอมบี้ซอมบี้คล้ายๆแมงมุมเลยไปพ้นไหมพ้นไหมไม่พ้นเออไปแล้วจ้า ตกสู่นรกเออแหวะตัวแตกกระจุยกระจายเราจะลองรถคันไหนดีเอา Hot Rod อีกทีหนึ่งอาจจะได้ ทีนี้ได้แน่นอน มั้ง ไป Hot Rod ยูฮูไปเลย ดึง ว้าวขับมาตรงหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยเราจะไปพ้นตรงนี้หรือเปล่า หรือเปล่าน่ายังไม่พ้นอีกแล้ว โอ้โหล่วงดิจังหวะนี้ โอ้ตกอีกแล้ว ไม่นะ ต่อไปจะไปรถคันไหนดี ไม่มีความหวังแล้ว งั้นเราไปรถบรรทุกกันเถอะหวังว่าจะมีรถบรรทุกอยู่แถวนี้ ว้าว มีจริงด้วยนะเนี่ย รถบรรทุกสุดเท่เอาขับไม่เห็นไปเลยเอาขับไปแล้ว ไปเลย รถบรรทุก ไปเว้ยแล้วมันจะไปพ้นไหมเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยพ้นหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้ๆคือ ไปแล้วเฮ้ยพ้นได้ไง What มันไม่น่าจะพ้นนะรถบรรทุกเนี่ย สปีด500ไปเลย เย้ขับรถบรรทุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกระแทกกระแทก โอ้ยทำมันอะไรนะโอ้หลบมาได้ ทำมันน้ำอะไรนะ รถบรรทุกกระจุย โดนน้ำทีเดียวเนี่ยนะ เฮ้ยจะไปรถคันไหนดี ไม่รู้แล้วงั้นไปรถเมล์แล้วกัน นี่รถเมล์คันใหญ่ยักษ์ อ้าวเมย์ออกไปแล้วเหรอ ไป รถเมล์เฮ้ย วู้ฮู้ทางอีกไกล นั่นมันมือเหรอนั่นนะทำไม มันปล่อยอะไรของมันเว้ย ไป ฟิว เออเหือไม่ถึงอย่างที่คิด เออเหือตกไม่นะ ล่วงดิจังหวะนี้ โอ้ย ไปแล้ว เฮ้ยหนูไฟเราจะทำยังไงดีก็ไม่รู้เราจะทำยังไงดี งั้นเราต้องลองอีกทีนึงแล้วล่ะจังหวะนี้ เราต้องลองด้วยตัวเอง ฮะเอาจริงเหรอใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นไป จะลงไม่ได้ตัวตัวเอง ลาก่อนทุกคน ไปแล้ว ยาฮู เฮ้ยเราจะไปรอดไหมโอ้โหปล่อยน้ำสลามมาพอดีงั้นจังหวะนี้ก็หมุนโอ้ เรียบร้อย โดนน้ำสลามตาย เฮ้ย นั่นมันคนแต่งตัวคล้ายเมยนี่ เราไปกันไหนดีเฮ้ยฮอตรถ เราจะไปกับฮอตรถคันนี้แล้วกันอ้าวโดนแย่งเฉย เราจะไปยังไงดีล่ะเพื่อน ไปด้วยตัวตัวเองเนี่ยแหละ น่าจะดีที่สุดนะ ดูท่าแล้วไปเลย เอาจริงดิ ฟิว หมุนใหญ่เอาไม่ถึง โอ้นึกก็ถึง นี่เราไปสวรรค์กี่รอบแล้วเนี่ย ถึง10รอบยัง โอ้ย ตายมาเยอะแล้ว เนี่ยจะไปคันไหนได้กันแน่เนี่ย จะไปคันไหนดี ไปด้วยตัวเองดีกว่า ไปเลยดูไฟ ไปแล้วโอ้หมุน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  ไปเลย หมุนไม่ถึงแน่นอนเลยถึงได้ยังไง เอาดูมาขนาดนี้แล้วกดไลค์สิรออะไร ไปต่อหมุนโอ้ โอ้นั่นมันอะไรนะ ไปเลยเย้ เฮ้ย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 น้ำกรดน้ำกรดสลามเฮ้ยอ้อแตะหัวตาย โอ้ยนั่นมันซอมบี้อะไรนะซอมบี้แขนยาวเหรอ ไปเลย ไปตึง spawn red car ไปเลยรถสีแดงของเรา ขอให้ไปถึงด้วยเถิดยาฮูรถสีแดงของเรา จะไปถึงไหมเราต้องมาลุ้นกัน ไปแล้วรถสีแดงไปแล้ว นั่นไงไม่ถึง เอ้ยเออดูกันมาเกือบทั้งคลิปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อีกแล้วเราจะไปยังไงเลยล่ะเนี่ยเราจะไปกันไหน ไป Hot Rod อีกทีนึงก็แล้วกันนะเอา Hot Rod หายเฉย ไปไหนอะ Hot Rod มา ไปเลยวู้ฮู้ทำไมล้อไม่ขยับเลย โอ้โหเจ้านายโตมันเร่งกันเนอะ ไปเลยยาฮูจะไปถึงหรือเปล่า Hot Rod Hot Rod Hot Rod ถึงด้วยโอ้งั้นเรารีบลงไปด่วนด่วนด่วนของด่วนด่วนเลย ลงไปเร็ว Hot Rod แมนรถโบราณ Hot Rod ของเรา จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือไม่วิวฟิวนั่นมันอะไรนะมือของซอมบี้แขนยาว เฮ้ย เราจะไปถึงไหมจังหวะนี้ เฮ้ย ซอมบี้แขนยาว เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งอย่า ยาฮูถึงสักทีพวกเรายาฮูดีใจจังเลย ถึงแล้ว ไป save ก่อน คนแรกของ map วู้ฮู้มาเล่นตรงนี้เลยเอาแบตด้วย นี่รับไปเลย รับแบตไปด้วย ไป เดี๋ยวเราจะไปลอยฟ้ากันอีกไม่นาน ดูนะทุกคน เราจะลอยฟ้า ชิง นี่ทุกคนเราลอยฟ้าให้ดูแล้วเมื่อกี้ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราจะไปขัดขวางทุกคน เราจะไปสร้างปัญหาแก่ทุกคน โดยการขึ้นไปด้านบนใหม่รอบหนึ่งงั้นเราก็จะใช้สูตรโกง เดินไปดูพวกหน้าซอมบี้ดีกว่า ว่าเป็นยังไง นี่เดินแบบโกงๆอะนะ ไปเลย ไปดูหน้าซอมบี้ดีกว่าข้างในเป็นยังไง อยากเห็นไส้สมองซอมบี้เหมือนกันนะเนี่ยไปเลย ไอ้ซอมบี้ ฉันอยากเห็นนะ โอ้โห มีรถล่วงลงไปหนึ่งคัน ใครกันครับเนี่ยน้องๆ ไปดูหน่อยดูซิว่าหัวซอมบี้เป็นยังไงมันโล่งหรอกเหรอ อ้าว มันโล่งเหรอ เราจะปิดจบด้วยฉากนี้แล้วกัน แล้ววันนี้เราขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย